คูโบต้า 32 แรงนะครับ คันนี้ส่ง FC ทางจังหวัดเลยนะครับ ก็สวยงามมากเลยนะครับ ก็จองไว้สักประมาณเกือบ 1 อาทิตย์แล้วนะครับ ได้ฤกษ์จัดส่งแล้วนะครับ ขอบคุณ FC ทางเมืองเลยมากๆนะครับ คูโบต้า 32 แรง ขึ้นรถบรรทุกจัดส่งแต่เช้าเลยนะครับ เพราะว่าหลังจากส่ง FC ทางจังหวัดเลยเสร็จเรียบร้อยนะครับ สายๆก็จะมีส่ง FC ทางเวียงสานะครับ แล้วก็สายๆส่ง FC ทางเวียงสานะครับ แล้วก็บ่ายๆนะครับ เป็น FC ทาง เดี๋ยวนะ เสี่ยอ้วนนึกก่อน <laughs> เดี๋ยวนะ เดินดูรถก่อน FC ทาง อ๋อ ใช่ใช่ บ่ายๆ FC ทางเวียงสานะครับ จังหวัดน่านนะครับ แล้วก็วันถัดไปนะครับ ก็เป็น FC ทาง ไอ้เนี่ยนะ เพชรบูรณ์นะครับ อ่ะ นึกได้แล้วครับ ครบแล้วนะครับ <laughs> นึกจนครบนะครับ ก็ทยอยทยอยจัดส่งนะครับ ช่วงนี้ FC จองรถกันเรื่อยๆนะครับ แต่เสี่ยอ้วนทำรถได้เร็วนะครับ ทำรถได้เร็วนะครับ จัดส่งได้ทันเวลา ทันเวลาที่ FC ต้องการนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนรถสวยๆนะครับ อ่ะ วันนี้พาดู 49 นะครับ 49 คูโบต้านะครับ คันนี้จัดโปรนะครับ เป็นรถแค่ 800 ชั่วโมงนะครับ ยางเดิมสีเดิมทั้งคันนะครับ ใช้งานมา 800 ชั่วโมงนะครับ จัดโปรนะครับ จัดโปร 495,000 บาทนะครับ 495,000 บาทนะครับ เป็น MU 49 นะครับ ตัวสวยนะครับ ตัวคันงามเลยนะครับ จัดโปรให้ FC ให้ลูกค้าเป็นราคาพิเศษกันนะครับ 495,000 นะครับ ก็เป็นราคาที่น่าจะเป็นคันแรกๆนะครับ ที่ขายต่ำกว่า 500,000 นะครับ แต่สภาพดีนะครับ เครื่องไม่เคยแกะนะครับ ท้ายไม่เคยรื้อนะครับ เดิมๆทั้งคันนะครับ 490,000 บาท 495,000 นะครับ จัดโปรแล้วนะครับ เป็นราคาพิเศษแล้วนะครับ ไม่ได้ลดอีกนะครับ แล้วก็ L5018 นะครับ SP นะครับ จัดโปรนะครับ 440,000 บาท เอ้ย 540,000 บาทนะครับ <laughs> แล้วก็จัดโปรทุกคันนะครับ คุณลูกค้าครับ จัดโปรทุกคันแล้วครับ คู่นี้นะครับสองคันนี้ก็ 390,000 นะครับ 4018 SP นะครับ ราคาไม่ถึง 400,000 นะครับ 390,000 นะครับ คันนี้ 390,000 เดี๋ยวคันนี้เท่าไหร่เนี่ย อ๋อ คันนี้ 355,000 นะครับ ก็จัดโปรทุกคันนะครับ เสี่ยอ้วนบางทีต้องเดินดูราคารถข้างรถก่อนนะครับ เพราะว่ารถมันเยอะนะครับ เสี่ยอ้วนจำไม่ค่อยได้นะครับ มันจะมีราคาคละกันนะครับ มีถูกๆ มีปานกลาง มีที่ราคาตึงๆหน่อยก็มีนะครับ ราคาคละกันนะครับ FC สนใจก็เข้ามาดูเข้ามาเลือกกันนะครับ สินค้ามีเยอะนะครับ เยอะยอมรับว่าเยอะนะครับเข้ามาเรื่อยๆ ขายเรื่อยๆนะครับ ถึงจะขายเรื่อยๆ ก็ยังเยอะนะครับคุณลูกค้าครับ FC ก็สนใจคันไหนสนใจรุ่นไหนก็ทักทายเข้ามานะครับ 094-706-4430 นะครับ 094-706-4430 นะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ครับศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองครับ ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ คันนี้มาจอดโดโดเดเดเนี่ยเดี๋ยวเซลล์อ้วนจัดโปรให้นะครับ คันที่ 700 นะครับ คันที่ 700 ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ ยางใหม่ 4 เส้น ยางหลังก็ใหม่นะครับ ยางหน้าก็ใหม่นะครับ 514 ครับ ฝากระโปรงสีเดิมนะครับ บังโคลนสีเดิมนะครับ ขายอยู่ที่ 360,000 บาทนะครับ จัดโปรนะครับ ช่วงนี้ก็จัดโปรประมาณอย่างเงี้ยครับ 360,000นะครับ คันด้านหลังก็ลายเมนยูก็ราคาเดียวกันนะครับ ดูลายเมนยูซะหน่อยนะครับ FC อยากได้ก็จะได้มาซื้อให้เสี่ยอ้วนนะครับ 360,000 บาทนะครับ สวยเลยนะครับยางหน้าใหม่นะครับยางหลังเดิมนะครับ เนื้อตัวสะอาดนะครับ 360,000 บาทนะครับ จัดโปรราคาประหยัดให้นะครับ ถามว่าถูกกว่านี้มีไหม <laughs> มีครับมีครับ FC ถาม เสี่ยอ้วนตอบให้เลยครับมีนะครับ51แรงราคาที่ถูกสุดๆก็คืออยู่ที่ 330,000นะครับแต่ที่พาดูนะครับมันเข้ากล้องแล้วมันสวยนะครับเนื้อตัวเขาสวยนะครับก็พาเดินดูนะครับ <laughs> คันอื่นที่มันเกรดรองๆมาก็ลูกค้าก็มาเลือกเอานะครับ ตัว YM ครับ YM มี 357 1 คันนะครับ ขายอยู่ที่ 490,000 490,000 เดี๋ยวนะโอ้รถเยอะมากเลยนะครับ 495,000 น่าจะได้อยู่นะครับ 495,000 นะครับ ถ้าส่งไม่ไกลนะครับคุณลูกค้า ถ้าส่งไกลอาจจะขอเพิ่มนิดหน่อย <laughs> จัดโปรจริงๆนะครับ จัดโปรจริงบางทีมันไม่เหลือกำไรนะครับคุณลูกค้า YM 357A นะครับ จัดโปรอยู่ที่ 495,000 บาทนะครับ ไม่ไกลก็ส่งฟรีนะครับดาวเริ่มต้นที่0 บาทนะครับ จอห์นเดียร์นะครับ ยังจัดโปรเลยนะครับ ช่วงนี้จัดโปรนะครับ 495,000 นะครับ มีอะไรเราก็จัดโปรให้หมดเลยนะครับ ช่วงนี้ครับ ไม่ได้เน้นกำไรกันเลยละครับ ทุนไม่รู้จะได้หรือเปล่า <laughs> 32 แรงครับ คันนี้ก็สวยนะครับ อยู่ที่ 295,000 บาทนะครับ บุงกีครับ บุงกี 450,000 นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 นะครับ เสี่ยอ้วนจะพาเดินดูเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็น YM 351A นะครับ คันนี้ก็จัดโปรเหมือนกันนะครับ 480,000 บาทนะครับ สวยเลยนะครับ 480,000 นะครับ แล้วก็นี่ไปประมาณนี้นะครับ ลูกค้า รถมีเยอะเลย <laughs> ลูกค้าอยากได้คันไหนก็ทักทายเข้ามานะครับ จัดโปรทุกคันนะครับ 094-706-4430 นะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองครับ ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ จัดโปรทุกคัน ลดทุกคันนะครับ ก็ถามกันเข้ามา มาทดลองขับ มาทดลองติดเครื่องดู ชอบคันไหนก็อุดหนุนนะครับ อ่ะ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC นะครับ ที่กำลังจัดส่งนะครับ FC ทางจังหวัดเลยนะครับ FC ทางจังหวัดน่านนะครับ อำเภอเวียงสาครับ ก็สายๆบ่ายๆนะครับ ขึ้นรถนะครับ ก็จะส่งพรุ่งนี้นะครับ <laughs> เสี่ยอ้วนนึกได้แล้ว <laughs> แล้วก็ FC ทางลำปางและลำพูนนะครับ จะส่งถึงวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ รวยๆเฮงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเดินดูรถใหญ่อีกนิดนึงนะครับ รถใหญ่ตอนนี้ก็มีโซลิด 90 แรงนะครับ แล้วก็ยันมา 72 แรงนะครับ อยู่ยังไม่ได้ขายนะครับ ยังรอ FC อยู่นะครับ ราคาก็ประหยัดเลยนะครับ ลดให้นะครับ โซลิดก็ 450,000 นะครับ พร้อมผ่านหลังนะครับ 72 แรงก็ 480,000 แล้วก็ 550,000 นะครับ สนใจก็ 094-706-4430 นะครับ 094-706-4430 ครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับ ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ